สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เที่ยวไปบ่นไปสไตล์ครูนิดก็ หยุดจากคาเฟ่วันนี้เราก็มาอยู่ที่วัดกันบ้างนะครับ มาชมบรรยากาศในวัดกันบ้าง ความสงบหาความเงียบ ธรรมชาติเรา ไปมากันเยอะแล้วครับ วันนี้เราก็ขอเข้าวัดบ้างนะครับ ก็ยังอยู่ที่นนทบุรีเช่นเดิมนะครับ เป็นวัดบางไผ่นะครับ วัดอารามหลวง จังหวัดนนทบุรีครับ มาดูสถาปัตยกรรมอันสวยงาม ที่นี่ก็จะ เงียบสงบบรรยากาศดีมากครับผม ไม่วุ่นวายคนครับผม มาแล้วรู้สึก จิตใจร่มเย็นนะครับ เราก็ไปเที่ยวชมกันเลยครับ เป็นวัดที่สวยงาม สะอาด สงบ สถาปัตยกรรมเป็นเอกลักษณ์นะครับผม การเดินทางก็ง่ายนะครับ ไม่ว่าจะมารถส่วนตัวหรือจะนั่งรถไฟฟ้า MRT ก็มาได้นะครับที่นี่ครับ ระหว่างทางที่เราเดินชมอยู่นะครับ ก็จะได้ยินเสียงนกเสียงไก่ขันตลอดนะครับ ผมก็จะรู้สึกว่าเงียบแล้วก็ บรรยากาศดีมากๆเลยครับ ใครที่ยังไม่รู้จะไปเที่ยวไหน หรือว่ายังไม่รู้จะไปไหนลองดูนะครับผมที่ผม ได้ลงเอาไว้นะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นหอพระไตรปิฎกนะครับผมที่สร้างอยู่กลางน้ำนะครับ ทรงจัตุรมุขนะครับ สำหรับเก็บหนังสือพระไตรปิฎกนะครับผม กำแพงวัดมีลักษณะสร้างเหมือนเลียนแบบป้อมปราการของทหารเลยนะครับผม เพื่อนๆดูตามเลยนะครับผมเหมือนไหมครับ ก่อนหน้านี้ผมก็เคยมาเที่ยวแล้วนะครับครั้งหนึ่งครับ แต่ก็ติดใจบรรยากาศก็เลยกลับมาเที่ยวอีกครั้งหนึ่งครับผม การเดินทางไม่ลำบากนะครับผม การขับรถก็มาเองได้นะครับ หรือว่าจะนั่งรถไฟฟ้าเขาก็มีให้บริการนะครับ ใครที่ยังไม่เคยมาก็ลองแวะเข้ามาดูนะครับผม บรรยากาศเงียบมากครับผม มาสักการะกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่นะครับผม แนะนำนะครับอีกหนึ่งสถานที่นะครับ เพื่อนๆมาแล้วจะไม่ผิดหวังนะครับ บรรยากาศดีมากขอแนะนำเลยนะครับผมเงียบสงบ บริเวณวัดสะอาดมากครับผม วันนี้ผมก็มาเดินชมครับ เก็บภาพเก็บบรรยากาศถ่ายรูปไว้นะครับ แต่ละมุมก็ถ่ายออกมาได้สวยงามมากครับผม วันหยุดที่จะถึงนี้เพื่อนๆมีที่เที่ยวหรือยังครับ หรือว่าสถานที่อื่นๆถ้ายังไม่มีนะครับ ก็ขอแนะนำนะครับผมอีกหนึ่งสถานที่นะครับ พระอารามหลวงจังหวัดนนทบุรีนะครับ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าวัดบางไผ่นะครับ เพื่อนๆมาแล้วจะไม่ผิดหวังนะครับ วันนี้เที่ยวไปบ่นไปสไตล์ครูนิดต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ เอาไว้โอกาสหน้าผมจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ไหนก็ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วย วันนี้ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ วันนี้ขอให้ทุกคนรวยๆนะครับ